เฮ้ยยังมียังมียังมีวิ่งเต็มบ้านเลย
ฮะ
แวโยม พังบ้านคนอื่นแล้วคิดว่าเท่มากมั้งไอ้สัส กระดูกมีไหมกระดูกมีไหม
เอ้ยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะดูเป็นไงอ่ะเท่ป่ะตั้งตั้งขาอีกรอบหนึ่งอ่ะดูดิ ไอ้หอกมันเล็งยังไงอ่ะให้ตรงอ่ะเอ้ยดูนี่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 
ฟันเตานะ
โอ้ดูนี่ดูนี่ดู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 ตรงนี้ดูนี่ดูนี่ ดูนี่นะดูนี่นะ
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
พี่ชายลูกกำแพง
ยังไงวะ
เท่อะ
กดเข็นรถกดเข็นรถ นี่ไง พี่ชายลูกกำแพง
ไอ้ไหนอยากลองบ้าง
นี่เราเราเราต้องไปกดเข็นรถด้วยเออเว็บ
ไม่กดไม่ได้อ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ต้องหามุมต้องหามุม
เล่นกันเล่นกันเล่นกันเล่นไกลเล่นไกลเล่นไกล
โอเค
เอาเล่นดูเจ๊บ้าเจ๊บ้าเจ๊บ้า
พี่ชายลูกกำแพง
เกมชี้อ่ะ
เออเราจะทำอะไรนะวันเนี้ย
เราทำแบบพวกกำแพงให้มันแบบ
เออทำบ้านก่อนก็ได้ทำบ้านก่อน
เออ
เฮ้ย ข้างล่างอีกตัวหนึ่งว่ะเอฟ
ทำบ้านใช่ไหมทำบ้านได้ได้ทำบ้าน
เอาพวกบ้านให้มันรอดก่อนพี่
พี่เอาเก้าอี้ให้ก่อน จะได้ reboot ไอ้เลือดตรงนั้นได้
เฮ้ย
นี่ก็ไอ้เก้าอี้ในบ้านพี่อ่ะ
โอ้ยโอ้ยลบเลยหัว
อ้าวน็อก
ต้นไม้ลบเลยหัวชุบไหน
ล่วงเลย
ไอเอฟ
ล่วงเลย
ไอเอฟไอ้เหี้ย
นอ
ที่ท้าทายอำนาจมืด
ไอ้เจมส์นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ หลังหลังหลังพี่อ่ะ
อะไรวะ
นี่นี่นี่
มันแบ่งยังไงวะสงสัยอะหรือว่าเราต้อง
นี่มันใส่ได้กูว่ามันใส่ได้เว้ย
combine ปะ
เอ้ย
เอาอะไรใส่วะเอาเอาเอาอันนี้ได้ปะกู
เฮ้ยนี่ไงมัน
แดก
มันต้อง combine อะใช่ปะ
ถือได้ถือได้ถือได้
เออนี่ไงเนี่ยเนี่ย
เออว่ะ
ใส่ใส่ไงอ่ะเอาเก้าอี้อ่ะ
เรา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 ให้เพื่อนไงอะ
กดอีกดอีเอาเลยกดอีเอาเนี่ย
กดอี
เอาไม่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 กดให้ไงอ่ะ
combine อะเอาเอาเอาไปรวมกันนะเนี่ยคลิกถาดคลิกขวาใส่ถาดแล้วก็คลิกขวาใส่ของที่เราอยากให้อะ
อ๋อ โอเค
เอ้ยก้อนหินวะ
ให้ขวานได้เลย
ก้อนหินปะก้อนหินปะ
อ่ะหนังกระติก
ก้อนหิน
เอ้ยว่าหนังกระติก ไป เออไอ้เหี้ยให้ได้แล้วนี่เออนี่ไง
นี่ไง
เออ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเล่นตั้งนานไม่รู้
พี่พี่เจมส์
โอ้โห พี่ผมเจอขี่ขาวเนี่ย
ฮะ
พี่ผมเจอลายขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบวกบวกบวก
ไอ้เหี้ย
บวกบวกบวก
หน้าผมเนี่ยคนน่ากลัวเลยมามามา
บวกบวก
โอ้อารุกิ
กูบอกอ่ะหลายขาไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยโหดมาก
เออ
ดูมัน
ตีแรงตีแรงมากนะ
กูไปแล้วเฮีย ถอยทุกคนถอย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 บอกให้ถอยคือถอยบอกให้ถอยคือถอย
ถอยถอยถอย
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
ถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักตั้งหลัก อ้าวเฮียวิ่งเออหนึ่งหนึ่งลูกไป
เฮ้ยเฮ้ยตัวหลังน็อกตัวหลังน็อกตัวหลังน็อก
เจอพี่เจ๋งก่อนใช่ไหม
เอาตัวหลังเอาตัวหลังเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้ต่อถอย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 
ถอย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 พี่เจงถอยพี่เจงถอย
แล้วแล้ว
เอาเฮียไม่โดน ลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
ไอ้มันไม่ตายมันไม่ตาย
ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย อ้าวเฮียวิ่งหนีเฉยเอาจบแล้ว
เอ้ยเอาไม่เลย
อุ้ยไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วตีมันตีมัน
โอ้ยจะตายจะตายผมจะตาย
ตีมันตีมัน ตีมัน
อาหารมื้อใหญ่อาหารมื้อใหญ่เฮ้ยมันน็อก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 ซ้ำซ้ำ
เอาล่วงแล้วล่วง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  อุ้ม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 
เหนื่อยเหนื่อยเว้ย
ซ้ำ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 
เอาแล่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 
ตาย
มันเหนื่อยมันเหนื่อยแล้ว
ตายสับมันสับมันสับมันสับ
มัน
ตัวนู้นตัว
มันสับมัน
ยังไม่ตายเหรอ
นู้นตัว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 นู้นตายแล้วตายแล้วแล่เลยแล่เลยแล่เลยกด
ตายละตายละตายละเอ้ยได้เลยได้เลย
E กด E กด E แล่กด E แล่กด E แล่นี่แล่แล่แล่แม่งเลย
ได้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 โอ้โหของดีของดีของดี
ได้ด้วยได้ด้วยได้ด้วย
เอาหมดละได้ได้แค่เนี้ย
อ้าว
ได้อะไรมาปะ
เอาอุ้ยถูก
อ้า
อุ้ยไอ้เหี้ยพี่
หิน
ฮะ
เกาะเกาะโคตรดีเลยเกาะสีชมพู
เออมันได้เกาะมันได้เกาะใช่มันได้เกาะ
อยู่ไหนวะ
เออมันได้เกาะมาใช่เกาะเกาะ
เกาะสีชมพู
น้ำเงินใช่ไหม เออเกาะเกาะม่วงเกาะม่วง
อ๋อ โอ้
มันมีน่ากลัวกว่านี้ปะ
โหนี่ไงได้แล้ว
มันมีหน้ากว่านี้เยอะแต่ว่าอันนี้อันนี้แค่ตัวธรรมดา
อ๋อ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็พังบ้านได้เยอะอยู่อะ
ไอ้เหี้ยนี่คือโหดแล้วเหรอ อ่ะนี่นี่คือโหดแล้วเหรออ๋อ
มันได้เกาะมามันได้เกาะ
เฮ้ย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  baby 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 เฮ้ยมาดู baby
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยไปแล้วเฮ้ยฆ่ามัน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 
ไอ้เหี้ย
ฆ่ามันอย่าปล่อยมันอย่าปล่อยมันอย่าปล่อยมัน อ้าวตายแล้วเหรอ เฮ้ยไปฆ่ามันเดี๋ยวมันจะงอกเดี๋ยวมันจะงอกไหนมีหมดยังหมดยัง หมดแล้วนะ baby หมดแล้วนะ
อันนี้หัวเบบีแล้ว
เฮียเราฆ่าเด็ก เฮียเราฆ่าเด็ก
กูปรับเห็นแหละ
ทุกคนเราฆ่าเด็ก
ขาไม่ไงตายเลย
ไม่เป็นไรพี่
ไอ้พวกนี้เราเอาขาวเนอะ
เดี๋ยวก็
ไม่ได้อะน่าจะกินไม่ได้
เราเราเราต้องทิ้งไว้งี้เหรอ
ใช่ทิ้งไว้อย่างเงี้ย
ถ้ากินพี่อาจจะกลายพันธุ์ก็ได้เนอะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูเจอแล้วไอ้สัตว์ถ้ำใหญ่ นี่ไง กูว่าทำไมมันทำไมมันมันมัน drop สองถ้ำ เพราะว่าถ้ำใหญ่อยู่ใกล้ๆอ๋อมันเป็นมันเป็นมันเป็นจุดลงถ้ำใหญ่เว้ย
ของ
อาหารที่มีเยอะอยู่สโลสติ๊กที่มีเยอะอยู่
นี่ไงนี่ปะ อ๋อนี่ไอไอไอทำนี่เหรอเอ้ยระวังนะระวังระวังตกระวังตก เอามาเอามาทางนี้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 
โอมไปโอมตกก่อนได้ตกตามได้
อ้อมอ้อมอ้อมมาทางนี้ตามตามฉันมาตามฉันมาทุกคนตามฉันมา
อ๋อเออเรื่องอะไรลงไปก่อน
มันต้องใช้สามอัน
จุดไฟจุดไฟอุ้ยอุ้ยอุ้ยจุดไฟจุดไฟจุดไฟไปไป
เฮ้ย
ลึกมากไอ้ลึกมากลึกแบบลึกสัสๆอะ
ไปไปไป
ลงลงไปก่อน
ถึงแล้ว
โอ้ห้าคนเรานี่คือแบบ
เอ้า
เต็มที่แล้วอะตอนนั้น ใส่เกาะใส่เกาะไว้เยอะนะเกาะอะไรใช่ไหม
ใส่ไปแล้วอุ้ยค้าง
ผมมีนิดเดียว
เออเฮีย
แหลกกันนะตอนนี้แหลกตอนนี้จะแหลกมากเพราะว่ามันใหญ่อะ
โหลดพี่มันโหลดผี
โอ้ยข้างล่าง
มันโหลดผีมันโหลดผี
ระวังระวังลงไปตายนะ
โอ้ข้างล่าง โอ้คนลึกอ่ะ
ลึกมากลึกมาก
เราจะไปติดถ้ำกันเว้ย
โอ้เหนื่อยว่ะ
โหอย่างลึกอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
บอสใหญ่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 
ไหน
เนี่ย
สองตัว
โอ้
ตัวอ้วนวะเนี่ยตัวอ้วนวะ
สองตัว
โอ้เดี๋ยวขอเปลี่ยนอาวุธก่อน
เมื่อไหร่อ่ะ
เดี๋ยวไปนะพี่ขอจุดไฟก่อน
ไม่ลง ไม่ลงไปละ
เฮ้ยมามาแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันวิ่งมาวิ่งใส่ เอาตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้ก่อน ล่วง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 
อ่ะ ไอ้เหี้ยบอสใหญ่บอสใหญ่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วมา อุ้ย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 
อ๋อลอยอยู่เลย
เอากูละ
เหี้ยกินของชนโอ้เป็นบั๊ก
มันเอากูละ
เฮ้ยมันบั๊กว่ะ
โอ้ระเบิดโอ้โห
โอ้โหกระเด็นเลยกระเด็นเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ต่อยต่อยตีไอ้ตีไอ้เหี้ยสู้มันไม่ได้ไหวเลยวะ
อุ้ยเกาะเกาะหายเกาะหาย ไหวไหมเนี่ยไหวไหม
ไหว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 
ระวังมันชนระวังมันชน
ตีเลยตีเลย
กันไว้ก่อนกันไว้
อุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยกระเด็น
แหลกสัตว์เลย
เลือดพุ่งเลย
เกาะพัง ใครเล่นเหลือเพิ่งออกก่อน
อู้กระเด็น
ผมเล่นนิดเดียวพี่ผมเล่นนิดเดียวผมไม่ไหวแล้ว
กดกดการไว้ด้วยกดการไว้ด้วยกดที่ขวากันไว้ด้วย
อู้อู้ หอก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 
อุ้ย มันกี่ปิว
เหี้ย ไอ้อุ้ย
อุ้ยมันไม่มัน
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
หอกหอกหอกจิ้มหอกจิ้มหอกจิ้มแล้ว
ถอยถอยถอยใครใครเจ็บถอยใครเจ็บถอยใครเจ็บถอย
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
หอกนี่ไง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นี่ไงล่ะไอ้เหี้ย
ไป
กากจังวะ
มีมีเกาะไหมมีเกาะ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 
นี่
แน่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 
นี่เอาเลยไอ้เหี้ย
แล่
แล้วแม่งแล้วแม่งลุมกันห้าคน
โอ้ยระเบิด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 ใช่ไหมระเบิดปะ
แล่เหี้ยแล่
เฮ้ยไหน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 ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
ได้เกาะได้เกาะได้เกาะ
เนี่ยเนี่ยเต็มเลยใช่ไหมวะหรือว่ามันเป็นปูอ่ะ
ไดไดนาไมต์ปะไดนาไมต์ปะ
ปูระเบิดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเนื้อเน่าวะไอ้เหี้ย
ไดนาไมต์ปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไดนาไมต์ไดนาไมต์ใช่ปะ
เอ้ยมีนี่ด้วยมี
ได้ทำไม
เอ้ยไม่ใช่
มีอะไรวะวิทยุอะวิทยุด้วย
เออใช่ใช่ไดนาไมต์ไดนาไมต์เก็บไว้เก็บไว้
เอ้
วิทยุ
ยเก็บไว้ไอ้เหี้ยนี่หายาก
วิทยุ
อุ้ยเดี๋ยวมีมีรูปภาพอะไรด้วยอ่ะ
ด้วย
นี่ไงนี่ไงรูปภาพรูปอะไรวะ เฮ้ยหนังสือหนังสือ
บีเนตเดอะอะไรวะน่ะเฮียอ่านไม่ทันว่ะ
เฮ้ยไอ้กูจะเก็บไอ้เทปข้างล่างเก็บไม่ได้
ยังไม่เห็นเหี้ยเลยวะ
ถอยแล้วกูไม่อยู่เอ้ยอย่าบังไม่เอาไม่เอาไม่อยากเสียกรอบฟรี
ถอยถอยถอย
อู้อู้แหลกแหลกแหลก
อุ้ยแหลกแหลก
ไอ้เหี้ยแหลกแหลก
โอ้
โอ้แหลกแหลก
แหลกแหลก
ถึงกับแหลก
โอ้โห
ไอ้ชื่อกับแหลกเลยไอ้ก้าวกู
เย
แหลกเลย้อ่ะ
ย
ไอ้ห้าเจ็ดสิบบอกไม่ไหวแล้ว
อุ้ย อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่หัวกะโหลก
เฮ้ยต้องระเบิดอีกวะต้องระเบิดอีก
ถอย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 
เอา
ถอยถอยถอย
แหลกแน่แน่แหลกแน่แน่
โอ้
ใครจุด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 ปะ
ถอยมาถอยมาอ่ะ
จุดนะ
จุดเลย
ประธานเปิดเลยครับ เตรียมหนึ่งสองสามอื
เหี้ยแหลก
โอ้
โอ้โห
อ
แหลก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 
แหลกแหลกแหลก
แหลกแหลก
กระตุกโอ้โหเอ้ยขึ้นไปขึ้นไปก่อนเลย
ไอ้เหี้ยผีเด็กไอ้สัตว์จริงด้วย
ขึ้นไปก่อนเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ผี
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เด็กไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผีเด็ก
เอาแล้ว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 
อุ้ยพี่น็อตหน้าพี่ตัวหนึ่งสองตัวเลย
ไอ้เหี้ยใคร
เฮ้ยเฮ้ยมีเด็กมีเด็กแล้ว
เอ้ยอย่าตีกันนะอย่าตีกันนะ
อุ้ยเด็ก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  ตายแล้ว
เด็กตายเด็กตายเด็กตาย
ตายแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรทำอะไรทำอะไรอ่ะ
เอาใครไหมอ่ะ
กูโดนอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ใครไหมอ่ะ
อ้าวเอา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 ใครร้อนแรงวะ
หินอะ
ไอ้เหี้ย
ถอยนะถอยนะถอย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 ใกล้ถอยใกล้ถอยใกล้ถอยใกล้ใกล้ใกล้เลยใกล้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 
ถอยไม่ได้ ถอยไม่ได้
อ่าต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้ทางนั้นสู้เอ้ยเอ้ยโนเนมโนเนมถอยดิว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 ถอยก่อน
ถอยถอยเอ็มถอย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 
เรียบร้อยเอ้ยโนเนมกูไปแล้ว
โมเนมตามมือตามมัวโมเนมหน้ามือตามมัว
ฟาดฟาดฟาด
ตายตายตายล่วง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 
ถอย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 
เก็บเกาะเก็บเกาะเก็บเกาะ
เอาเหี้ยนี่ก่อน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 เอาเหี้ยใคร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 ทำเกาะไว้
ถอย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 
พี่พี่น้องถอยพี่น้อง
ถอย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 
สวย
เออ
แตกแตก
ใครฟาร์มเกาะไว้ยังไม่ได้
ดูด้วยข้างในมีข้างในมีเงี้ย
เน้นฟาร์มครับเน้นฟาร์มตอนนี้ใส่เกาะก่อนโอเค
ออกออก
อุ้ยหน้าเราหน้าเราหน้าเรา
หน้าเรากี่ตัวเนี่ย
อืม
อ้าวเรียบร้อยอ้าวเอาเราก็วิ่งมานี่ <laughs> เขาวิ่งหนีไปแล้ว
เอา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 เลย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 ป้ายเฮีย อุ้ยอ้าวมันมีสองตัวเหรอ
โอเคโอ้ยไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไปแล้ววิ่งขึ้นไปแล้ว
ไปไปผมตามเองผมตามเองผมตามเอง
อืมอืม อืมอืมไอ้เหี้ย
อุ้ยพี่ทำโคตรสวยเลย
เปิดทางเปิดทาง
ทำแม่ง
เคลียร์ทางให้อยู่เคลียร์ทางให้อยู่มาเร็วมาเร็ว ข้างหน้าทางออกพี่ข้างหน้าเป็นทางออกปะ
ไม่ออกไม่มีทางออกไม่มีทางออกมีทางไปอย่างเดียว
อีกสองที่ ล่วงสวย
เอานะเอานะลึกสุดลึกสุดนะมา
ไม่รู้
ใครจะนำก็นำนะ
อ่ะลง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 ไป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 
ไปไป ไปไงวะ
ลงลึกลึกลงลึกลึกลงลึกลึก
โอเคโอเค
แล้วไงต่อเงยขึ้นใช่ไหม
แล้วก็เงยขึ้นแล้วก็เงยขึ้นแล้วก็เงยขึ้น
เงยขึ้นเงยขึ้นนะ
ไม่ขึ้นใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว
จะมีรูอยู่
โอเคโอเคเหมือนได้แล้วเหมือนได้อ่ะได้แล้ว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 ตามมาตามมาตามมา
ดูชื่อพี่ดูชื่อพี่อ่ะ ดูชื่อพี่ดูชื่อพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้าที่เดิมเอ้าที่เดิม
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่ะขึ้นแล้ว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 
ไอ้เหี้ยลงก่อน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 
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหรอต้อนรับเต็มกูเต็มเลยกี่ตัววะน่ะ
ลงลงก่อนไหมมาเต็มเลยอ่ะเราเราอยู่ตรงผืนน้ำอ่ะ
เอ้า
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเงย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 ขึ้นมา
เอ้าอันนี้ เอ้าไอ้เหี้ยรูเก่า
โอ้ยโดนตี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 
ผมมาให้เดิมอ่ะไอเดิมที่เดิมรู้รู้เก่ากลัว
อ้าวเฮ้ยมันลงน้ำได้ด้วยเหรอวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลงเอ้ยเอ้ย
มาได้เปล่ามามา
เฮ้ยอ๋อรู้ใหม่รู้ใหม่รู้ใหม่
ลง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 น้ำแม่งตายว่ะลงน้ำแม่งตายไอ้เหี้ย
รู้ใหม่รู้ใหม่ เฮ้ยเด็ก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 
ฟัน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 
ตีมัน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  โหอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ
กูไม่ไหวแล้วพี่พี่ อ้าวไอ้เหี้ยไม่มีอ้าวใช้ไปหมดแล้ว
เฮ้ยพี่มินี่พี่มินี่พี่มินี่ ของดีของดี
เอ้ยเอาไป เอาไปเอาไปเอาไปจุดขวาเลยเอาไปจุด
ของดีไปดังข้างบน
เฮ้ย
ขวาเลย
ถอยถอยเอ้ยเนมเนมเนม
ไอเด็กอ้าวเฮีย
อ่า
เอ้ยเนมเพื่อนตายเหี้ยขอโทษว่ะ
เฮ้ยใครใครวะเนี่ย
มีคนรังแกเรา
ชุบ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 
มีคนรังแกเรา
เอายาไหมเอายาไหม
ไม่ได้แก่ขอเลือด
ไม่ต้องไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาไว้หลัง
แป๊บนึงมัน
นี่ครับผมรถเต็มแล้ว
อ้าว
อ่า
หนาวหนาวแป๊บนึงหนาว
หาวะ
อ่า
พี่พี่ว่าจะไปเราอาหารดีกว่าทำไหมเนี่ยสัตว์
เอ้ยเอ้ยนี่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  นี่นี่นี่
เออ
เอาเอา อ่ะพี่เปิดยากเปิดให้ก็ได้อะ
ไอเด็กเนี้ยไอเด็กนี้ฟาดมันนี้รำคาญนี่ ไอเด็กเฮีย
ตอนนี้ตอนนี้เราเราต้องหาที่ save ใหม่ละ
ไอเด็กเฮีย
ตอนนี้ต้องกินข้าวกันก่อนเว้ย
เออหาหาจุด
เอ้า
อะไรวะเนี่ย
save หาจุด save
หาย
ฟันอะไร
ฟันแฟร์ฟันแฟร์
อ้าวหาย
อ้าว
อ้าวหายอ้าว
กูว่าแล้วไม่ใช่ฟันแฟร์ละไอ้เหี้ยฟันฟันเตานี่แหละใครใครทุบเตาไว้ไอ้เหี้ย
เอา ไปหาย
ล่างบอสอ่ะ
พี่อ่ะผมกันหลังให้ผมดูหลังให้ผมดูหลังให้เผื่อมีแฟง
อุ้ยไอ้เหี้ยโยชิโฟเปล่า
เผื่อมีแฟงเผื่อมีแฟงผมดูหลังให้
ไอช็อตไอช็อตไหมไอช็อตไหม
เฮเว่นเฮเว่นเฮเว่น
ยังไงบอลอุ้ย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 
อุ้ยไอ้เหี้ย
Heaven Heaven
ไอ้เหี้ยแฮปเว่นไหมล่ะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยขอโทษขอโทษ
ใกล้ตายแล้วครับใกล้ตายแล้ว
เอา
โอ้แล้วดิวมันเปิดอะดิวไม่ดูบอสเลย
โอเคอ๋อโอเคอันนี้อันนี้คือบ้านพัก
ไอ้เหี้ยไม่ไม่ดูเพื่อน
เล่น
บังคับไฟบังคับไฟบังคับไฟบังคับ
เลยอะ
อ่าบังคับไฟบังคับไฟ
ไฟ ใครมีหอกใช้หอกใครมีหอกใช้หอก
เหี้ยตายกูตายกูตายชุบหน่อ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 ย
แป๊บนึงครับ
รีบชุบเลยกูจะตายก่อน
ปลาหอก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 ใส่แล้วปลาหอกใส่ตาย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 เฮ้ยล่วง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 
ตายตายตาย
ตายตายตาย
โอเคสวยสวยแล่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 โคตรหิวก็หายอ่ะโคตรหิวก็หาย
อิมีอาร์เมอร์
เฮ้ยหอกหอกฉันหายไปไหนอ่ะมีใครเก็บหอกฉันไป
ได้ของก็สบายใจ
โอ้มีคนเก็บหอกฉันไปว่ะ
ไอ้เหี้ย ไม่มีทางขึ้นทางซ้ายมือ ขึ้นไม่ได้อะ
ไปนอนนอนเป็นผักเป็นปลาอยู่นี่แหละมึง
รีบขึ้นไปพี่เดี๋ยวมันเกิด
เฮ้ย
เหี้ย
เกิดอีกรอบหนึ่งกูจิ๋วแบบพอเลย
เกิดก็ดีจะเอาเกาะอีก
อุ้ย
อุ้ย
อะไรวะน่ะอุ้ยกันเป็นแถบเลยอุ้ยเอาอุ้ยด้วยเอา
โอ้โหแม่ง
อยู่ก็อุ้ยกัน
เหี้ยถ้ากูถ้ากูอยู่งี้กูหายใจไม่ออกกูตายแน่เลยวะ
ตายให้เป็นลงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยผมผมกัดฟันตายดีกว่าพี่เอ้ยข้างล่างลงไปได้อีกอ่ะ
เฮ้ยมึงเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
พี่น็อตข้างล่างมันลงไปได้อีก
ใช่ใช่ใช่รู้อยู่ตัวนี้ก่อนตัวนี้มีอะไรไม่รู้มาเดินก่อน เอ๊ยยาว
มานี่ก่อนมานี่
หาที่ save มาตอนเนี้ย
โอ้ย save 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 save
เฮ้ย
เออ
save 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 save
กดนิ้วกดนิ้ว
save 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 อุ้ยมี save แล้ว
save เหรอ save ไม่ได้มันมันมีแต่ไม้อะ
กดนิ้ว กดนิ้วนะ
save ได้ save ได้ save ได้
save ได้เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้อ้าว
อ๋อนี่
เออนี่ไงนี่ไงเราต้องหามุม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราอยากดูมั่งอ่ะเราอยาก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 ดู
ใครดูพี่
เออถึงแล้ว
มาแล้ว
โอ้สว่างกว่าอันนี้เยอะเลย
มา
พรุ่งพรุ่งนี้เล่นไหมเนี่ย
เล่นเล่น
เล่นเล่นเล่น
ถ้าเล่นก็ค่ำประมาณสักหกครึ่งหกครึ่งนะหกครึ่ง
ซื้อมาแล้วต้องเล่น
อ่าหกครึ่งหกครึ่งพรุ่งนี้ทำงานไงต้องหกครึ่ง
พี่ต้องแยกแยะพี่งานส่วนงานงานส่วนงานเล่นส่วนเล่นพี่
เราเราเลือกอะไร
เล่น
เราเลือกเล่น
อ่ะ เกี่ยวเลย
เฮ้ยพี่ผมออกไม่ได้ว่ะ
เอ้าเอาด้วย
ทำตัวเล็กๆเข้าไว้โอ้สว่าง โอ้ โอ้นี่มันโลกภายนอก
ไหนอะ
อ้าว
เอ้า
กดอีออกมาดิกดอีออกมาดิ
ลงมาแล้วมันจะมีไอ้นั่นน่ะ กับข้าวกับข้าว ข้าวครับ
วอหนึ่งเรียกว่าสองครับกรุณาเดินไปทางนี้กันด้วยครับ
โอเคครับงั้นเราไปครับ
ชลบุรีพัทยาชลบุรีพัทยาเหลือสองที่นั่งรับด่วนชลบุรีพัทยาอีกสองนาทีรถออกชลบุรีพัทยา
อะไรวะ
บ้านท่านใดมีสังกะสีมีตู้อลูมิเนียมมีโทรศัพท์แลกไข่ได้ครับแลกไข่ได้โทรศัพท์แลกไข่
อ่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็
กี่ชั่วโมงวะเนี่ยวันนี้
สองสามชั่วโมง
กี่โมงอะ
โอ้นี่สามชั่วโมงกูไปกูไม่เพลียไว้สามชั่วโมงวันนี้มันวันนั้นเพลียชิบหายเลยสามชั่วโมง
<laughs>